อ๋อ
บอลไม่ไหวเนี่ยตาย
ไม่เป็นไรกระเป๋ายาเราพร้อม วันนั้นน่ะ เข็มเย็บพร้อม
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย เย้จาม่วง
เชียร์ผิดทีมเปล่า
ฮะ
ทีมเอมันเอาออกไงวะ
เอาแต่ลืมจับภาพ
อะไรอ่านดีกว่ามา พูดในรอบ4 5 70นะครับทุกคน
กูอยากอ่านนะเว้ยแต่ว่า
กูไม่รู้จะอ่านอะไร โอ้ย
เฮ้ยปีสี่เอายัง
ทำไป
เบสเบส เบส
ทำ47ข้อเริ่มจากข้อเลย
เบส
อะไรก็มาดู
ฮะ แพ้ไม่เหรอ
47ข้อเลยมี120ข้อประมาณ
หืม
ที่ห้องทำงาน
โอ้ย
รู้สึกเหมือนต้องซื้อดินสอแท่งใหม่
เจ๊เจ๊ กูต้องซื้อทั้งกล่องเลยนี่
กูต้องอ๋อกูว่าเกือบทั้งกลองนะยังลบ
โอ้ย
กูลืมไว้ที่ห้องรอ
แปะ
ปกติเวลาทำ
โตโตเป่าให้หน่อยดิ
วันนี้นะ
เออ
ได้ดีไม่ได้ มาได้ 3เสียดายที่ เสีย
<laughs>
ได้อะไร เนี่ยถ้าได้สัก ปื๊ดเลยนะเว้ยปื๊ดอะไร ก็ยังดีอ่ะมันก็ยังเพิ่มว่าเห็นเรารู้มือที่เรา
มันได้เจเนติกเท่าไหร่วะ
ได้8 ต้นได้อะไร เวลาก่อนสอบ
แม่ หาดินสอนี่ดินสอหาย
ไปเป็นหนุ่มใต้ระวังโดนนะดีซี
นี่คือร้านที่มันไปกินหลังจากโนโน่ไง สายหลัง
แม่หนังสือเคมี แลบเคที่เป็นภาษาไทยก็หายไปนะ มันหายไปเยอะ
ใครเอาไปอ่านนี่หรือเปล่า
ไม่ไปไหน
ครึ่งหลัง
ทุกคน
ทางคณะ
มันลวนอ่ะแบบ เซ็งว่ะ
มีแบบ
มันบอกทำงานให้ใครนะแฟนมันเจนนะ
จะนั่งพักเหรอ
กูลงเหรอ
กูหน่อย
ไม่กูลงเลยก็ได้ให้ต้นนั่งก่อนต้นเปลี่ยน
เขาไม่อยากทำเสียแม่เขาเสีย ตอนนี้มึงเอารถมา
ไอ้ที่ตอนนี้ก็บอกเลย แต่ไม่ทัน
ไม่รู้อะได้
อยู่ดีๆแม่
อู้
เมื่อกี้กำลังเมออยู่เลย
มองมาอย่างนี้เลย
เมื่อกี้ดูกำลัง
ตายอะไร
กำลังเมออยู่เลย
สัญญาความโชคดีมาก
อยู่ดีๆแม่ก็บอกว่าเมื่อกี้อยู่ดีนั่งคุยว่ามีอะไรดำๆผ่าน
อยู่ดีๆแม่ก็บอกว่าให้ได้ใบขับขี่
ยังไม่ได้เลย
ก็มันว่าง13 วันไม่ได้สอบ
สอบอยู่แล้วสอบได้บินไปสอบเชียงรายเลยเส้น เอาเลย
อาจอม
เอ้ยกูว่ามันเสี่ยงแต่มันขับเก่ง ดูจากตอนที่มันจอด เก่งเกินไอ้กูชนมาแล้วเนี่ย กะดีอ่ะ ดีเกินไปอ่ะ ตอนนั้นมันไปจอดเว้ยแล้วหน้ามันแบบ
เด็กนี้บาง
มันเป็นอย่างนี้เว้ยมันเป็นอย่างนี้
มุมเนี้ยกำลังดีเลย ตีเป่ายามานี่ลูก เออ ฝั่งนู้นพยาธิเยอะเกินบังกล้อง น่ะ พยาธิตัวนี้เดินตัดหน้ากล้องอีกแล้วเว้ยนี่นี่
ทวงตังก่อน
เอาตังค์เลยเพื่อตังค์เจทำได้ ไอ้ยะ ปูนบางไปปะ เทบางไปปะ
ฮะ
ปูนอะ
ว่าบางไปเดี๋ยวมันต้องแกะไม่ได้แน่เลยอ่ะ
เออมันจะแตกอะบางไปอะ
ไม่นาได้แต่อย่าให้คุมข้างล่าง
มันบางไงประเด็นคือมันบาง
ก็หัก
ตีน้องถามมีใครจะสั่งข้าวไหม
กินข้าวไหม ไม่ได้กินอะไร
อ๋อเสียใจน้องมันสั่งมาแล้ว สั่งไม่ทันละ
ยังไม่หิวเลย
เออ
กินลูกชิ้นไปเมื่อกี้ สั่ง KFC กันไหม
FC เหรอไก่อีกแล้วเหรอ
KFC
ตีเชียร์ปี6หน่อยสิ
20อี เฟิร์นอะไม่มา
พี่เฟิร์นไม่มีคนดูน้อง
เอา
มากี่กล่องนับดิ สั่งเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขามาส่ง
โอ้ย
พี่ฝากด้วยได้ไหม
ทั้งทีม1 2 3 5 8
เอ้ยอ่ะ
8 9 9นะครับขอบคุณครับ ไม่คือเมื่อกี้คือคุมกลางไอ้ที่นี่ก็ไม่อยู่ไอ้ที่นี่ไม่อยู่เลยจะยิงอย่างเดียว
โอ้
ใครชนะ